ສະບາຍດີ ອັນນີ້ແມ່ນເຮົາເຂົ້າປ່າເນາະ ໄປຫາຍົນ ແຕ່ວ່າລາວຈົກແມ່ນຫຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ. ຈົກຫຍັງໂຕນີ້?
ຈົກຕະປູ.
ໄດ້ບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ເທື່ອ ໃຫຍ່ໂພດ. ແນ່ ໄດ້ແລ້ວ.
ຊິຈົກຢູ່ນີ້ອີກບໍ່?
ເບິ່ງກ່ອນ ມັນມີຢູ່ບໍ່? ມີຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີຕິ.
ໜາວກະເຈັບມື. ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ. ໂອ້ຍ. ໄມ່ຈວດ ໄປຕໍ່ ໄປ.
ນີ້
ແມງມຸມ ຈວບ.
มันไปที่ไหนวะโอ๊ย
โอ้ ได้แล้ว
นี่นะครับท่านผู้ชมตัวนี้
อันนี้คือปูอะไร
ปูธรรมชาติเขาเรียกว่าปูดำเนาะ
บ่แม่นปูปอยใช่บ่
ไม่ใช่ปูป่วย
ตอนนี้เรากำลังอยู่ป่านะครับ ป่าดงคงกดนะครับ โอ้โห อันนี้ก็แม่น้ำลำห้วยนะครับ ดูวิธีนะครับ วิธีห่อปูเอาไว้เพื่อความอร่อยและความสดนะครับ
โอ้ย
สระแวกมันตกใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าคุณห่อเสร็จแล้วคุณจะไว้ที่ไหนครับ
ไว้ทุ่ง
ไว้ที่ระยะใช่ไหม
ใช่ครับโอ้ยเมื่อกี้ยินเสียงตุกเขียดพดพด
คุณได้กี่โตแล้ว
สองตัวแล้ว
มันคงใหญ่มากนะสินะ
ใช่ครับ
ทำไมตัวหนึ่งมันไม่มี
ตัวหนึ่งใส่อยู่ทงมันนะส่งนี่
อันนั้นคือตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ต้องหอมมันด้วย เสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อ แล้วก็ตามล่าปู
อยู่ในป่านี่
ผมว่ามันน่าจะไม่มี
โอ้ย มันไม่อยู่แล้วนะครับ มันไปที่ไหนไม่รู้ นี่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 
อันนี้คือน่าจะเป็นปูอลาสก้า นี่นะครับพี่น้อง ตะเปิก
เรื่องอะไรกันได้วะ
ฮะเราน่าจะเจอคนป่านะ เราคิดว่าเราเจอคนป่านะ ใช่ไหม
ใช่แล้วครับใช่ครับ
เราได้ยินเสียงเขาทะแม่งทะแม่งนะ ตอนนี้เรากำลังซ่อนแอบเขาอยู่นะครับเพื่อเราจะบันทันเขาก็คือให้เขานั้นตกใจนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้เรากำลังซ่อนแอบนะครับ นี่ดู ดูนะครับ ดูนะครับ
เขากำลังมาแล้ว
กลัวลาจ้ะ
มาแล้วมาแล้ว
ดูนะครับ เราเจอคนป่านะ นู่น นู่นคือคนป่านะ ดูนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับนะครับ เรากลับกับคนป่านะครับ
นะครับ บ๊ายบายครับ
นี่คนป่าชวนเรากลับบ้านนะครับ ดู
คนป่าเหรอ อันนี้คนป่า
คนป่านะครับ ป่านะครับอันนี้
เก็บเห็ดนะครับ
คนป่ากำลังเก็บเห็ดนะครับ คนป่าทำไมใส่สูทมันคนในเมืองมากครับ
บ้าเหรอ
ดูนะครับ คนป่าเก็บเห็ดอะไรครับ เก็บเห็ดติตุรนะครับ ดูคนเคยเห็นไหมครับ เห็ดนี้ไปแช่น้ำแล้วมันจะตุยขึ้นนะครับ เราจะเดินตามคนป่ากลับบ้านนะครับ เพราะว่าคนป่าเขามีอาวุธนะครับ และถ้าเรากลับมันจะปลอดภัยกว่า
ฝากติดตามช่อง YouTube
คนป่าทำไมรู้จัก YouTube ด้วยนะครับ นี่
ก็ผมเป็นนัก YouTube
คนป่าคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ผมเป็น